หาไปเอาเพื่อนมันได้มันอันนี้ได้
ได้ไปกินแค่ไหมตอนนี้กินแค่
เอานะมายิงแพรอยู่
แซ่บบ่
เอาพี่
แซ่บบ่
ครับ
<laughs>
ต้องมันหน่อย
ไม่รู้พ่อไว้ไหนสัน
อะไรอ่ะ
เอาหม้อแบบนี้นี่เอา
มันนะ
เออก็มอเบ็ดอันนั้นแหละ มอเบ็ดอันนั้น
ต้องให้มันมันหน่อย
มันเพราะ
ให้มันมันก็ต้องอย่างนี้
กะทิ
มันมันหน่อยเนาะ
เออนาตู้เข็นนะนาตู้อีสาอยาก อยากสดเดี๋ยวมึงเฮาอยู่เขาบ่เอ็ดคนสิว่าแล้วเนาะ
บ่แม่นบ่เอ็ดมันบ่มีเวลาคุณนาต้องบอกคุณนาแนวนั้น บ่ได้เกิ้งแขนออกคือผู้ดังคนเด้อ
มึงเฮาอยู่คือบ่เอ็ด
เรียกหรือบ่จังเลย
เฮาน่ะจะได้ตูมผ้าเอาขึ้นเอา
เอ๊ะ
นี่ไม่ตักอันนี้มาไม่ใช่ของมันก็ได้
เนี่ยใช่ไหมมันตด
โอเค
มันกินนี่เหรอ
เธอมามันมากินนึ่งไม่กินแทนข้าว
อันนี้มันเป็นพวกโหมันโหพี่ซังเนี่ยจ้ะเป็นแป้งเป็นอย่างพวกนั้นน่ะ
เพิ่น
กินได้
นึ่งแล้วก็กินแทนข้าวแหละผมมันก็หันแล้วเพิ่งไปหาซื้อข้าวมากินแล้วกันเพื่อกินมัน
สมพอยังบ่มีสี
<laughs> เยอะ
กินแต่ผัก
กินแต่ผักกับมันผลไม้ครับอันนี้แหละเพื่อมั่น กิน
อัน
มันยังนึ่งบ่สุกข้าวกันได้
เขาเอิ้นหยังวะ อันมือนะรถพักก็มาจอดหน้าเฮือนพอดี
อ่า
แม่ต้องคลุกข้าวให้กินหม้อข้าวกินเลยปะ
พอหากระเสือนี่
พอบอกว่าผ่านหน้าเฮือนมันก็เหมือนแล้วหนู
ใส่อันนี้ขวบไว้ก็ได้มั้งนะ
โกบไว้ใส่ผักชีโกบไว้
ถ้าสิบอกอย่าเผาเหมือนอย่าเผาเหมือนสู
มือขวาคนได้นะนะใส่น้ำหลังมันตลอดเลยเด้อ
มือปืนไปจับตัว
มือขวาคนได้ มือแรง
มันหอมอยู่แม่
ไปกรีดยางโยมนะ
มือแรง
ไปสวนเจ้าของมานะ ก็ดีแค่มีพอสวนยางไว้เรียบร้อยสั่งเพื่อนมาแปลงไว้ได้นี่นะ
อย่างโบราณดอกสมมติมันเป็นนั้นไว้ พอได้
พอได้ค่างวดรถผมมา พอได้ค่างวดรถผมมา
โอ้บอกกันดอกของรถนะครับนะ น้ำเข้าไฟ
กรอบ ผู้นั้นก็อิ่ม ผู้นี้กินต่อ เออลูกบอกเอยว่าลูกสิโทรหาเอย
มันก็บ่วาง
เออสัญญาณมันบ่ดีนะมันติดลูกค้านำ สด สด
แต่คำง่ายเกิน
อืม
เห็นไหม รสชาติ เยี่ยม ใครทำคะ <laughs> ไม่น่าถึงอร่อย
มื้อนี่ไปของไผก้อนมื้อนะ